มาค่ะมาค่ะ มา ทำอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ นี่แล้วก็ผัดเครื่องหมูนะคะ อาหารญี่ปุ่น เห็นไหมคะ นี่เราก็ใส่นั่นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ใส่ไข่นะคะ นี่ใส่ไข่สองฟอง เห็นไหมคะ ใส่ไข่สองฟองเห็นไหมคะ นี่ เสร็จแล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ มาม่าญี่ปุ่น แล้วก็คอยให้ ไข่ เราจะไม่ทำให้ไฟร้อนจัดเพราะว่าเราจะให้ไข่นิ่มๆเห็นไหมคะ นี่คือการผัด มาม่าญี่ปุ่นง่ายๆสไตล์ของเราเองเห็นไหมคะ นี่ ทำแบบง่ายๆอาหารเส้นๆ เห็นไหมคะนี่ เริ่มหอมแล้วนะคะ ถ้าเราเอาไฟร้อนจัดไข่จะไม่นิ่มนะคะ นี่สไตล์ของเราเอง เห็นไหมคะ ทำแบบง่ายๆใส่หมูใส่ไข่ ใส่หมูใส่ไข่ แล้วก็เอาเส้นลงไป เห็นไหมคะ พอใส่เส้นแล้วเราก็จะขยำให้เข้ากัน เห็นไหมคะ
De laatste 10 wedstrijden.
ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ
In de Bundesliga.
ง่ายๆแต่อร่อย เห็นไหมคะดูสีสันเห็นไหมคะ นี่ ไม่ต้องใส่อะไรไม่ต้องปรุงอะไรนะคะ เพราะว่าในซองก็จะมีเป็นสำเร็จแหละเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ยั่วๆมากเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ สีสันน่าทานไหมคะ นี่เราก็จะใส่อันนี้ไปเลยค่ะ นี่คือผงสำเร็จนะคะ ใส่ไปเรียบร้อยเลย เราอยากให้รสจัดเราต้องใส่สอง ซองนะคะ เห็นไหมคะ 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 เริ่ม ถามว่าเผ็ดไหม ไม่เผ็ดหรอก ก็เป็นสีสันนี้ เห็นไหมคะ เยอะไหมคะ นี่ วิธีทำง่ายๆแต่อร่อยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ยั่วๆเลย เห็นไหมคะ สีสันก็ประมาณนี้นะคะไม่ต้อง ใครอยากใส่อะไรก็เติมเอานะคะง่ายๆฝีมือไม่เก่งแต่ก็พอโอเคนะคะ สีสันก็ได้อย่างนี้นะเห็นไหมคะ ผักชีต้นหอมเลยค่ะ ผักชีต้นหอมยิ่งใส่ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยเห็นไหมคะ อาหารมื้อเย็นง่ายๆค่ะแบบเส้นๆอาหารญี่ปุ่นเส้นๆนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ ง่ายๆโอ้หอมมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยั่วๆค่ะ เห็นไหมคะ อาหารแบบเส้นๆ ง่ายๆนะคะไม่ต้องใส่พริกป่นนะคะแล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าคุณอยากใส่คุณก็ใส่ไป วิธีทำง่ายๆค่ะ อาหารเส้นๆบ้านนี้ชอบอาหารเส้นๆนี่ก็ได้แล้วนะคะ น่าทานไหมคะ ยั่วๆเลยค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆโอ้ย ร้อนจัดเลยนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆสีสันน่าทานไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่ารับประทานไหมคะ ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ สีสวยมากเลยน่าทานไหมคะ ผัดมาม่าญี่ปุ่นนะคะ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ